สวัสดีครับ เกมอัปเดตแล้วนะครับทุกคน Garden Tower Defense นะฮะ เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าติดอยู่นะตอนนี้เลยนะครับ อัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตที่ผมรู้สึกว่า เออมันหลอกดาวมาก เพราะว่าเนื่องจากว่าผมคิดว่า Enchant ที่ว่าเนี่ย คือ Enchant แบบว่าทำให้ตัวละครเราโหดขึ้น ก็คือแบบระบบสุ่ม stat นั่นเองนะ แต่ที่ไหนได้ก็คือเป็นอัปเดตกล่องใหม่มานั่นเองนะนี่ครับทุกคนกล่อง Enchant นะครับ ใช้ปุ๋ยมากกว่าเดิม ใช้เป็นปุ๋ย สองร้อย นะครับต่อหนึ่งกล่องนะครับ ส่วนตัวละครก็เป็นเนี้ย Laser Pant เวเวนัสเอ่อไฟแท็บนะครับผมมีตัวละครประมาณนี้นะทุกคนนี่ฮะส่วนตัวที่ผมอยากได้ในนี้เลยก็คือนี่ฮะพักชอยนะครับทุกคนตัวนี้หน้าตาน่ารักมากพักชอยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านอกจากนี้เขาเพิ่มด่านใหม่มาด้วยนะครับด่านใหม่คืออยู่ตรงนี้นะเนี่ย Enchant Jungle ผมก็จะลงคนเดียวแล้วกันปึ๊บไปกันเลยนะฮะส่วนผมจะเลือกเป็นโหมดไหนดีเอาเป็นโหมดนี้แล้วกัน hard แล้วกันนะครับกลางๆ hard นี่ก็ยากแล้วนะครับส่วน Insane กับ Impossible นี่ต้องมีตัวละครระดับแดงขึ้นไปนะระดับสี่ดาวห้าดาวขึ้นไปนะครับโอเคด่านใหม่ก็ดูดีครับมีสองทางแยกออกมาให้เราโจมตีตรงนี้อีกผมก็จะวางตัวละครต้นเกมไปก่อนละกันนะตัวนี้ก่อนละกันปึ๊บวางเลยวางวางชาวบ้านไปก่อนนะครับชาวบ้านลุยเขาชาวบ้านอ่ากดคูณไปชาวบ้านจิ้ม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 โอเคหลุดไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะวางตัวละครทดแทนปล่อยหลุดไปเลยแล้วกันผมจะวางตรงนี้แทนเลยแล้วกันนะครับชาวบ้านนี่เก่งมากนะครับค่าวางแค่สองร้อยเองนะฮะแถม damage คือเยอะตีก็ไหวนะครับจิ้มจิ้มจิ้มสวยจัดโอเคใครมีชาวบ้านแนะนำให้เล่นเลยครับของดีจริงๆครับตัวนี้ของดีมากครับอ่าผมจะวางเป็นตัวฟาร์มเงินในอนาคตอย่างไวๆเลยนะวางชาวบ้านไปก่อนเพิ่มเป็นสามตัวแล้วนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะวางตัวชาวบ้านเอ๊ะไม่เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีกว่าอัปเกรดดีไหมอัปเกรดดีไหมอืมยังก่อนแล้วกันยังไม่ต้องอัปเกรดแล้วกันจิ้มไปโอเคฟาร์มฟาร์มเงินก่อนนะครับเงินนี้จำเป็นมากครับแนะนำถ้าเกิดจะใช้ฟาร์มเงินให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับให้ปิด auto skip wave นะเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวฟาร์มเงินมันเป็นนับเป็นวีนะไม่ใช่นับเป็น wave นะครับโอเคตัวเริ่มมีตัวหลุดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกันหลังแทนเอ้ยไม่กันหลังดีกว่าปล่อยไปเลยเน้นวางเน้นวางอันนี้ไปก่อนฟาร์มเงินไปก่อนนะครับห้าวิได้สี่สิบแล้วตอนนี้นะทุกๆห้าวิเราจะได้สี่สิบบาทนะฮะโอเคแล้วเราก็อัปเกรดชาวบ้านไปกิ้งก่าคาเมเลียนมันหายตัวได้ปัญหานี่คือปัญหาเลยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะวางตัวละครป้องกันตรงนี้กิ้งก่าคาเมเลียนเจ้าช่างโหดเหี้ยมอำมหิตนักบังอาจหายตัวงั้นเหรอไม่นะหลุดตัวหลุดตัวหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงทำไงดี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 ปล่อยเลยแล้วกัน <laughs> ทำไม่ได้ก็ปล่อยเลยนะฮะง่ายดีขี้เกียจตัดสินใจอ่านี่เดี๋ยวเราวางตัวนี้ด้วยครับเอ้ยอัปเกรดแล้วกันอัปเกรดไปก่อนแล้วกัน damage สี่สิบน่าจะพออยู่แล้วนะฮะจิ้มจิ้มจิ้มโอเคเพียงพอครับ damage เพียงพอเดี๋ยวผมอัปเกรดตัวนี้ด้วยปั๊บปั๊บอัปเกรดไปจิ้มมันจิ้มมันอ่าปล่อยไปนะด้านหลังไวอยู่แล้วนะครับตัวไปตัวฟาร์มเงินเรานะฮะต้นไม้เป็นเงินนะชอบมากเลย money tree นะฮะโคตรเท่มาแล้วมาแล้วเจ้าหนูจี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 ตายอย่างไวครับเจ้าหนูวางตัวฟาร์มเงินเยอะๆเลยครับหกตัวนะฮะวางได้มากสุดหกตัวนะครับตอนนี้สี่แล้วนะฮะในตัวนี้ห้า โอเคเราก็ได้วิละร้อยยี่สิบแล้วนะเอ้ยห้าวิร้อยยี่สิบนะตอนนี้ โอ้โหเยอะเยอะเยอะหลุดเยอะนะเนี่ยครั้งนี้หลุดเยอะนะเนี่ย หลุดเยอะมากครั้งนี้ อัปเกรดไปตันแล้วครับตอนนี้ตันแล้ว damage แรงมาก damage แรงมากๆครับตอนนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดตรงนี้แทนบ้างนะฮะ อัปเกรดตรงนี้แทนบ้าง อ่าอัปเกรดไป ผมจะเน้นอัพกระจายเกี่ยวกับตัวต้นไม้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ตรงนี้เลือดเยอะนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับไม่ขนามือเรา ชิวๆแล้วแนะนำเอาต้นไม้ไปเยอะเลยครับต้นไม้จำเป็นมากต้นเกมนะฮะ late game นี้ก็คือจะปั๊มเงินได้รัวๆเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไหวไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไหวครับไหวไหวไหว ไหวชิวไหวชิวโอ้เริ่มเริ่มมีเลือดตัวเยอะๆมาแล้วนะครับ ตอนนี้คงต้องวางตัวละคร ตึงๆอย่างต้นไม้แล้วนะฮะ ให้ต้นไม้นี่ช่วยตีหน่อยนะครับ อ่าโอเค ให้ต้นไม้นี่ช่วยตีนิดนึง ต้นไม้เป็นตัว damage ที่ดีมาก เอาแพ้ได้ไงอ่ะแพ้ได้ไงทุกคนแพ้เฉยแพ้เฉยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เกิดอะไรขึ้นนี่หลุดไปตอนไหนเนี่ยนึกว่าไม่หลุดนะเนี่ย แพ้เฉยเลยเอาใหม่เอาใหม่พลาดพลาดพลาดคำนวณพลาดครับโอเคผมรู้แล้วผมต้องการแบบไม่ให้ไปให้ไม่ให้แบบตัวไหนแบบหลุดจริงๆนะ ต้องป้องกันแบบดีๆเลยนะครับ อ่าวางนี่ไป โอเคมามามา อืม ได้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 อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โอเคเราจะไม่ปล่อยให้ตัวไหนหลุดเลยนะฮะวางป้องกันไป จึ๊บ ได้โปรดอย่าหลุดอีกเลยนะครับ จะไม่ปล่อยให้ตัวไหนหลุดแล้ว ฉันจะไม่พลาดอีกแล้วนะนะ โอเควางตัวนี้แล้วกัน damage มันจะได้กระจายกระจายกันนะเพราะว่า damage ตัวนี้มันตีไวกว่า นะฮะ damage จะพอๆกัน โอเคด้านหลังด้านหลังปลอดภัยนะครับตอนนี้ ด้านหน้าเป็นไงต่อด้านหน้ามาดูกันปุ๊บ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 สวยครับสวยสวยสวยตอนนี้ไม่หลุดสักตัวเลยนะ เทคนิคเทคนิคได้ผลอยู่ ถือว่าโอเคเลย มา enemy มาเร็วๆสิ วางตัวต้นฟาร์มเงินก่อนดีไหมไม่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 ดีกว่าวะ ผมคิดว่าวางตัวนี้ก่อน ปึ๊บ โอเค การตัวหลุดไปก่อนนะตอนนี้ อืมคิดถูกแล้วนะการตัวหลุดไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราอัพตัวนี้แทน โอ้กิ้งก่าคาเมเลียนแม่งหายตัวได้ขี้โกง ขี้โกงจัดๆเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยว wave นี้จะวางตัวฟาร์มเงินละ วางสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันฟาร์มเงิน จิ้มไปจิ้มไปสวยตายหมดครับ หรืออัพนี้ให้ตันก่อนเลยดีไหมเอออัพนี้ให้ตันก่อนเลยแล้วกันครับ เพราะเราจิ้มไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เงินจากการฆ่า monster นะฮะ พอฆ่า monster เยอะปุ๊บก็จะได้เงินเยอะ อืม นี่แหละ ถูกถูกต้องถูกต้องถูกต้อง โอเคคิดถูกแล้ว มั้งนะ <laughs> ถ้าเกิดแพ้ขึ้นมานี่หน้าแตก <laughs> โมเยอะไง โอเค วางตัวฟาร์มเงินเลย สองตัว โอ้ย แต่สีมันเหมือนกับอันนี้มากเลยอะสีมันเหมือนกันจัดเลยแทบไม่ค่อยต่างกันเลย โอเค วางไป อุ้ยตัวนี้สวยอะดูสิ มันแบบเรื่องแสงสวยจัดเลยอะแสงสวยมาก วางสองตัวพอพอก่อนแล้วกัน ตัวฟาร์มเงิน ตัวนี้ตันยัง ยังไม่ตันครับ อ่า โอเค อัพตัวนี้ด้วย โอ้ย ไอ้กิ้งก่า chameleon อีกแล้ว แกนี่มันช่างร้ายกาจนัก อัปเกรดไปเลยฮะ อัปเกรดตัวหลังบ้านไปเลย โอเค ต้องเหมือนต้องฆ่ากิ้งก่าก่อนที่มันจะมาถึงตรงนี้ได้นะ ถ้าเกิดฆ่ามันก่อนได้นี่ก็จะชนะง่ายๆเลยนะฮะโอเคตันละ เดี๋ยวเรามาอัปเกรดต้นไม้บ้างดีกว่านะครับ ต้นไม้จำเป็นเหมือนกัน ตุบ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 อือตายหมดตายหมด จิ้มมันจิ้มมันกิ้งก่า chameleon แกหายตัวบ่อยจัด โอเค วางต้นไม้นะฮะ อัปเกรดไป อัปเกรดไป เอ้ย วางก่อนแล้วกัน อ่าวางต้นไม้ก่อนนะ ตอนนี้วางต้นไม้ได้รัวๆเลยตอนนี้ กิ้งก่า chameleon แกอีกแล้วนะ แกคือปัญหาแห่งชาติ ฉันจะฆ่าแกโดยการใช้ระเบิดก่อนแล้วกัน เพราะแกคือขี้โกงจัดเลยตัวแกเนี่ย อ่า ผมจะวางระเบิดฆ่ากิ้งก่า chameleon ไปเลยนะฮะ เพราะว่ามันโกงเกิน ปล่อยมันออกไม่ได้ นี่คือตัวแข็งแกร่งมาก chili นะฮะ chili pepper บอกเลยครับ late game chili pepper นี่จะมีแบบสมการแห่งชัยชนะอยู่ที่ chili pepper อย่างเดียวเลยนะ คอยดูได้เลยครับทุกคน เอาอีกแล้ว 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 วัดเจ้า วัดเจ้า วัดเจ้าตูม โคตรโกง มาแล้ว มาแล้ว ตัวตึงๆมันมาแล้ว โอเค ได้เวลาวางนี้แล้วครับ วางต้นนี้แล้วนะฮะ อ่า นี่ฮะ วางต้น วางต้นสนนี่ครับ damage เป็นร้อย ทุกทีมีรู้เรื่องอ่ะ โอเค อัพเกรดตัวนี้ไปนี่ฮะ ตัวนี้เก่งมากครับ อ่า ทุบไป โจโจโจอ่า หลุดก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเรามีนี่ครับ ระเบิดขีปนาวุธตูมที่จะตาย อ่า ต้นไม้ตันแล้วครับ ต้นไม้วงกว้างมากครับ ตีกว้างมาก ต่อไปก็วางพริกนี่ พริกนี่ไปก่อนนะฮะ มาเลย ตูม ตูม เห็นไหมครับ ความโกงของระเบิดครับทุกคน ระเบิดคือโกงจัดครับ อ่า นี่ครับ มา ช็อตนี้จะใช้แต่ระเบิดแล้วนะทุกคน เอาเฮ้ยระเบิดไปไปอีกด้านหนึ่งนี่หว่า นี่ครับ ตอนนี้ใช้ระเบิดรัวๆครับ บอกเลยครับ เห็นไหมครับ ระเบิดโคตรโกงครับทุกคน ระเบิดคือโกงจัดครับ เป็น โอ พี unit เลยระเบิดนะฮะ ระเบิดพริกนี่โกงมากครับ วางคือตาย วางคือตายอ่ะ บอกเลยครับ อย่า nerf นะทุกคน อย่า nerf นะฮะ ใครได้พริกนี่ก็คือสบายเลยครับ เล่นผ่านด่านง่ายๆเลยนะ โอเค ได้ระเบิดพริกเหมือนเดิม วาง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  เห็นไหม โคตรโกง โคตรเก่ง โคตรอันตรายครับ ระเบิดพริก ระเบิดพริก โอ้โห ดูครับ ตายหมดครับ อ่า เดี๋ยวเราจะอัปเกรดเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เหมือนเดิม ตันไปหนึ่งตัวโอเค โจมตีไป ตัวนี้ตีช้ามากเลยนะ แต่พริกเราเนี่ยแหละของจริงครับระเบิดทีนี่ได้เงินด้วยมั้ง เพราะดูดีเงินเพิ่มเพิ่มขึ้นรัวๆเลย คุ้มค่ามากครับตัวระเบิดพริกนี่ ใช้เป็นตัวฟาร์มเงินได้ดีเลยนะฮะ อ่าตามนี้อีกหนึ่งตัว แมงปอก็ไม่ขนามือเราบอกเลยเจอระเบิดพริกเราไป ปังปังปังนี่ฮะ Scorpion King มาแล้วต้องรีบใช้ระเบิดพริกเยอะๆเลย ปึ๊กปึ๊กปึ๊กวางเยอะๆโอเคสวยปัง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 ไม่ต้องอัพไม่ต้องอัพนะฮะระเบิดพริกอัพไม่คุ้มนะครับใช้เงินเยอะเกินไปครับ เพราะอัพตัน damage แค่สองพันเองนะเพราะงั้นวางรัวๆดีกว่า นี่ครับ พริกโคตรโกงครับพริกโคตรโกงครับ นี่คือสุดยอดแห่งพริก อือผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่โกงที่สุดในเกมเลยผมมั่นใจเลยนะ คือแบบ โกงจริงๆครับตัวนี้ โอเคตายไป อ่านี่แหละ แล้วเดี๋ยวเราจะขายตัวนี้ทิ้ง วางเป็นตัวต้นไม้แทนนะครับ อืม ปึ๊บปึ๊บนี่เลยวางต้นสนเยอะๆเลย ต้นไม้เยอะไปเลยนี่ครับให้ต้นไม้ช่วยเรากันลุมตี ขายนี้ทิ้งด้วยไม่จำเป็นแล้ว damage ไม่พอกับตอนนี้แล้วนะฮะ อ่านี่ตอนนี้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้อะไรนะพริกก็สู้ได้แล้วนะครับ ไหวแล้วไหวชิวแล้ว นี่มะพร้าวก็เก่งครับแต่มะพร้าวใช้เวลาอัพนานนิดนึง ต้องรอใน late game เลยนี่มาแล้วมาแล้วนี่สู้มัน Scorpion วางระเบิดด้วยฮะช่วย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  เห็นไหมครับชนะง่ายๆเห็นไหมทุกคนนี่ไม่ได้มีตัวโหดอะไรเท่าไหร่เลยทุกคนเห็นไหมคือแบบชิวๆเลยครับไปดูได้แปดร้อยซีได้เห็นไหมครับโคตรง่าย easy ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าสุ่มจะได้ตัวอะไรนะฮะ ไปสุ่มกันดีกว่าตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น มาสุ่มกันสุ่มตู้ไหนดีตู้คลาสสิกมันก็ได้ตัวละครหลายอย่างดีนะแต่ผมมีเกือบทุกตัวในนี้หมดแล้วนะฮะส่วนตู้พิเศษนะครับยังขาด Ghost Pepper ผักช้อยอยู่เอาอันนี้ละกันสุ่มไปเลยปึ๊บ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 เฮ้ยทุกคน ผมสุ่มได้ผมสุ่มได้ ผมสุ่มได้อันนี้สองตัวเลยอ่ะ เฮ้ย Laser Plant สองตัวเลยเนี่ยผมผมที่จริงผมมี Sunflower นะเก่งมากครับแต่ผมจะเก็บเอาไว้รีวิวคลิปหน้านะก็เลยไม่ได้ใส่มาเซตนี้นะก็คือทำให้เห็นได้ว่าแบบเห็นไหมไม่ต้องมีของที่เทพที่สุดก็ยังสามารถสู้ได้นะครับส่วนตัวนี้ที่จริงไม่ต้องเอาก็ได้นะถ้าเกิดเออใครไม่มีนะครับมีแค่พริกก็สบายสบายเลยครับนี่แหละครับทุกคนได้เลเซอร์นี้มาสองตัวเฉยเลยอะ What the hell What the hell โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไว้ อี พี หน้ามารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเอาเป็นตัว Laser Plant ก่อนแล้วกันส่วนตัว Sunflower ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนเจอกันครับ